ครับผม ช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้จะพาช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็น mitsubishi ประตูเดียวนะครับผมอาการของเขาคือเขาบอกว่าไม่เย็นนะครับผม นี่ครับของเขาก็ mitsubishi โอ้โหรุ่นก็เลือนลางนะครับผมคือคิวก็ประมาณ ห้าจุดห้าจุดสี่ คิวนะครับผม สองพันแปด นะครับผมก็อยู่ในราวสิบสาม สิบสี่ ปีนะครับผมก็คงจะรุ่นเดียวกับผมนะครับสิบสี่ปี
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
โอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับผมเขาบอกว่ามันไม่เย็นนะครับเดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กนะครับผมดูสิครับไฟเข้าหรือเปล่าครับผม อ่าเปิดดูแล้วครับ อ่าโอเคครับไฟติดนะครับผม ไฟติดอยู่ครับผมอันนี้เขาเรียกไฟเข้าแล้วครับผมทีนี้เรามาตรวจดูด้านหลังครับผมคอมนะครับอ่ามือแตะหลังดูครับ ไม่เดินนะครับเสียงไม่มีอะไรเงียบกริบนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูขอย้ำก่อนนะครับผมสำหรับเรื่องตู้เย็นถอดปลั๊กก่อนครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับผมเพราะว่าอาการเสียเหมือนกันแต่ตัวเสียคนละอย่างนะครับผมที่ช่างหนูพาตรวจเช็คเดี๋ยวจะพาตรวจสอบตรวจเช็คนะครับผมว่าตัวนี้ทำไมคอมไม่เดินนะครับผมดูกันนะครับผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถอดนี่ครับ ฝาฝาล็อกนะครับเรางัดมืองัดเข้าไปนะครับผม ได้ครับมันเป็นล็อกอยู่ครับมันนักปลั๊กออกมาอย่างนี้ครับผมแล้วยกไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับถอดออกมาก่อนเลยครับ อย่างนี้ครับผมเรามาตรวจเช็คลองเราถอดรีเลย์ออกมาก่อนนะครับ อ่าถอดมาก่อนนะครับผมอันนี้เป็น overload ถ้ามีไขควงงัดก็งัดออกมาได้นะครับผมถอดมาก่อนเลยนะครับผม เขย่าดูครับ อันนี้มันไม่มีเสียงสรุปว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวหนูจะลองวัดดูนะครับผมเอามิเตอร์นะครับวัดกันดูด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็ตั้งค่าอะไรก็ได้ ให้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับผมแบบบ้านๆนะครับผมโลกเข็มนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเข็มเข็มขึ้น แต่แล้วก็มาตรวจเช็คตรงนี้ครับผมของ overload นี่ครับมันก็มีนะครับช่างหนูพาตรวจเช็คดูครับ overload รีเลย์ดีเสียเป็นยังไงนะครับ นี่ครับมาบเข้าไปเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ครับอย่างนี้ขึ้นครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นแสดงว่า ตัวนี้เสียนะครับทีนี้เรามาดู เจ้ารีเลย์ตัวนี้ครับผมถอดออกมานะครับจำไหมครับว่ามันอยู่ยังไงเป็นยังไงแต่ใช้สองขานี่ครับ เขย่าดูได้ครับผมตัวนี้ถ้าเขย่าดังเสียนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่นอนครับผมบางทีไม่ดังมันก็เสียได้นะครับผมเราก็วัดนะครับผม ตั้งค่าที่ค่าตำแหน่งโอห์มนะครับ แต่สำหรับ overload เนี้ยตัวเนี้ย ไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับตำแหน่งไหนก็ได้ให้ zero เข็มมันขึ้นถ้าวัดขึ้นแล้วเขย่าดังก็แก๊กใช้ได้แต่นี่มันไม่ดังนะครับ มันเงียบกริบนะครับผมตั้งค่าโอห์มนะครับ ตำแหน่งนี้ระยะที่นี่เข้าไปนะครับ มากกว่าไปขึ้นนะครับผมอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โอห์มกลับข้างนะครับผม โอเคนะครับหมับเข้าไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบโอห์มนะครับผมใช้ได้นะครับผม จี้อย่างนี้ต้องขึ้นนะครับ จี้อย่างนี้ต้องขึ้นนะครับ อย่างนี้ใช้ได้ครับผม หมับเข้าไปครับเนี่ยครับเจ็ดสิบแปดสิบโอห์มใช้ได้ครับผมแสดงว่าตัวนี้ไม่เสียนะครับทีนี้เรามาตรวจเช็คว่าไฟเข้ามาตรงนี้หรือเปล่าต้องดูก่อนนะครับผม เพราะว่าช่วงบนนั้นมันจะเป็นตำแหน่งของ thermo ด้านบนถ้า thermo เสีย ครับผมก็มีมีให้ตรวจเช็คอยู่ครับถ้า thermo เสียมันก็ไฟก็จะไม่มานี่เหมือนกันนะครับผมแล้วเพื่อความแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กนะครับผมตั้งมิเตอร์ไว้ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับหมับอย่างนี้ครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับหมับเข้าไปนะครับทีนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์จิ้มเข้านี่ครับระวังอย่าสองสายอย่าชนกันนะครับผม ดูเข็มนะครับหมับเห็นไหมครับดูเข็มมิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ แสดงไฟนี้มานะครับผมถอดปลั๊กครับ หมับเข้าไปเดี๋ยวผมเอาเอา overload ก่อนนะครับผมนี่นะครับเจ้า overload ที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม เขย่าดูครับ ได้ยินเสียงไหมครับดังครับ แกะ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 แล้วก็เรามาวัดดูนะครับผม ก็ตั้งตำแหน่งค่าที่คืนครับผม วัดไอ้ตัวนี้วัดตัวไหนก็ได้วัดตำแหน่งโอห์มนี่ก็ได้ครับผมถ้ามันดีครับผมมันต้องขึ้นนะครับ ปรับเข้าไปครับ อ่าตัวนี้ก็ตัวเสียเหมือนกันนะครับผม ลองตัวใหม่นะครับ เพราะ overload นี้มันเสียยากนะครับผม หมับครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้ขนาดเขย่าดังแล้ว เห็นไหมครับ มันก็เสียนะครับวัดใหม่นะครับ เห็นไหมครับไม่ขึ้น ถ้าจิ้มกันนี่ขึ้นนะครับ หมับตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ตัวดีนะครับ นะครับขึ้นนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับผมก็จำสายไว้ครับตัวนี้ตำแหน่งสีดำนี้จำไว้ครับตำแหน่งของ overload นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับคอมมันจะเดินหรือเปล่า สองขานี้เราจะเสียบประตูเดียวสมมติจะใช้ตำแหน่งขาห้านะครับ จะเสียบขาหกก็ได้นะครับผมเสียบผมช่างหนูจะเสียบขาห้านะครับ ถ้ามันไม่เดินยังไงกลับใหม่ได้ครับผมบางทีมันกินกระแสไม่เท่ากันนะครับผมเสียบไปนะครับ เสียบตองขาเดียวนี่แหละครับผม ตอนนี้ยังไม่ตกเช็คเรื่องคอมนะครับผมแล้วลองดีดูก่อนครับผมเราเปลี่ยน overload แล้ว คอมจะเดินหรือไม่นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเสียบปลั๊กนะครับหมักออกไปครับ อ่าได้ยินไหมครับเสียงคอมเดิน ได้ยินเสียงไหมครับ จับที่ดูครับอ่าอุ่นๆนะครับผม ถ้าเอาการเสียของรีเลย์ overload นี้ overload เจ้า overload ตัวเนี้ยมันเสียถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วมันต้องเย็นครับถ้าคอมเดินครับเสียงคอมเดินนะครับผม นี่ครับทีนี้ก็จบเรื่องก็ขอย้ำนะครับผมสำหรับบ้านๆว่ามาคอมเดินอยู่มันไม่เย็นก็ได้เปลี่ยน overload แล้วมันก็ไม่เย็นเหมือนเดิมมันไม่เกี่ยวกันนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนรีเลย์ overload เราไม่ต้องเปลี่ยนรีเลย์ overload นะครับถ้าคอมมันเดินอยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับมันไม่เกี่ยวคนละเรื่องมันเกี่ยวกับระบบน้ำยาภายในนะครับผมต้องส่งช่างตรวจเช็คนะครับผมต้องตรวจเช็คตำแหน่งคอมหรือน้ำยาแค่นั้นนะครับถ้าเป็นช่างใหม่ก็ตรวจเช็คเรื่องน้ำยานะครับผมมันอาจจะมีการรั่วซึมหรือไม่ thermo เสียด้านบน thermo ด้านในนะครับช่องฟิตมันเสียคอมก็ไม่เดินเหมือนกันนะครับผมใส่รีเลย์ overload แล้วมันดังแป๊กแป๊กตีกลับอย่างเก่าใส่ไปแล้วมันคอมก็ไม่เดิน นั่นคือลักษณะของการคอมเสียนะครับผมก็ง่ายๆครับผมถ้าทำตามช่างหนูแล้วเป็นง่ายกับทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูด้วยครับผมมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาให้ดูนะครับผมโอเคนะครับสำหรับตู้นี้ก็เปลี่ยนเจ้า overload ตัวนี้ ใช้ได้เลยนะครับผมง่ายๆครับผมอาการตัวนี้มันจะไม่ค่อยเสียง่ายๆครับผมถ้ามันจะเสียเสียเฉพาะรีเลย์ซะส่วนมากถ้าเกิดคอมไม่เสียนะครับผมโอเคนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับแล้วประกอบครับผม ก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับตามล็อกมันนะครับ